สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอขยายลายนะคะ รหัสคลิปคือ MF143 EP นี้เป็น EP 7 เป็น EP สุดท้ายสรุปภาพรวมหลังจากที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหมที่พี่เมย์ใช้ถักตัวนี้นะ จะเป็นคอตตอนนมนะคะ เป็นไหมตีเกลียว เส้นจะใหญ่กว่าเส้นขนาดเบอร์ 18 เตรียมไหมไว้ 400 กรัม พอถักเสร็จออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ใช้ไหมไปทั้งหมด 380 กรัมค่ะ รอบอกของตัวเสื้อหลังจากที่ถักเสร็จแล้วแล้วก็รีดแล้วนะคะ สามารถขยายออกไปได้ถึง 105 เซน ความยาวของตัวเสื้อวัดจากหัวไหล่จนถึงชายเสื้อ 53 เซนค่ะ รอบรักแร้ตรงนี้นะคะ วนรอบแขน 44 เซน ความยาวของแขนเสื้อ แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อเล็กๆออกมาแบบนี้นะคะ 16 เซนค่ะ เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักเนี่ยจะถักจากคอลงมานะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายลาย เราจะขยายลายจุดที่เริ่มตรงนี้นะ ขยายลายออกมาถึงประมาณ 17 ถึง 18 เซนค่ะ แล้วเราค่อยเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ ทีนี้ไหมที่ใช้นะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้ แรงมือที่ถักมีผลกับขนาดของเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้จะค่อนข้างเปลืองไหม ถ้าเราใช้ไหมเส้นใหญ่ ถ้าเราถักขนาดเส้นขนาดเบอร์ 16 นะคะ มันจะพลิ้ว อันนี้มันเป็นคอตตอนนมนะคะ แล้วก็เสื้อค่อนข้างมีน้ำหนัก สาธิตการถักนะคะ คลิปจะมีวิธีการสาธิตตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 7 EP 1 จะเป็นการแนะนำข้อมูลภาพรวมนะคะ แนะนำอุปกรณ์ แนะนำผังลาย แล้วก็สาธิตวิธีการขึ้นตรงคอตรงนี้ค่ะ วิธีคำนวณว่าทำยังไงจะให้ลงลาย เวลาเราเริ่มต้นนะคะ เสื้อที่ถักจากคอ ให้คำนวณว่ามันต้องผ่านศีรษะเราได้ก่อน กว้างไม่เป็นไรนะคะ คอเสื้อกว้าง เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลัง แล้วตอนที่คุณเริ่มต้นถัก คุณคิดเผื่อด้วยนะคะว่า 1 ช่องโซ่มันได้กี่ลาย แล้วคุณจะแบ่งเป็นตัวเสื้อกี่ลาย จะเป็นแขนเสื้อกี่ลาย ถ้าชอบแขนเล็กก็สามารถทำลายให้มันเล็กลงได้ ถ้าชอบช่วงตัวใหญ่ก็สามารถขยายได้ อันนี้เราสามารถปรับได้ทั้งหมด ดู EP 1 ให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ EP 2 เราจะเริ่มถักขยายคอเสื้อตามผังลายเลยนะคะ เริ่มถักขยายออกมา ตัวลายที่มันจะไม่มีการขยายก็คือลายพัดมันจะถักตรงลงมา ลายที่ใช้ขยายเป็นลายทางแยกตัวนี้ ลูกเล่นมันอยู่ที่ตัวนี้นะคะ ถ้าเราต้องการถักลงไปเป็นเดรส แล้วต้องการให้มันบานออก พอถึงตรงช่วงเอว เราใช้ลายนี้ค่ะ ขยาย แล้วมันจะได้ออกมาเป็น เป็นเดรสที่มันเป็นทรงบานๆนะคะถ้าใครต้องการนะทีนี้ถ้าต้องการใช้เสื้อให้มันบานออกมาเราก็ไปขยายตรงที่ช่วงตรงเอวค่ะด้วยลายนี้ ที่เรามีการขยายลายมันก็จะทำให้ชายเสื้อบานออก EP 3นะคะเราจะเพิ่มคอด้านหลังเสื้อตัวนี้คอหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้าเรามาดูคอหลังนะ เนี่ยคอด้านหลังเราจะถักดันขึ้นมา เวลาเราถักดันคอข้างหลังขึ้นมานะคะพี่เมย์จะถักแค่1ช่วงลายที่เป็นลายพัดก็คือ4แถวถ้าเราต้องการคอเสื้อที่มันสูงกว่านี้ ถ้าเราจะต้องการถัก2อย่างนี้นะคะคอเสื้อก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้เลย เวลาเพิ่มให้ลายมันลงตัวเพราะท้ายที่สุดเราจะต้องถักวนวงกลมแล้วลายพัดมันจะต้องลงตัวนะคะ EP ที่4จะเชื่อมต่อใต้รักแร้ใต้รักแร้ตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องระวัง ถึงเราเชื่อมต่อนะคะรอบอกเราได้ เราบอกว่ารอบอกเราได้แล้วแขนเราได้แล้วเชื่อมต่อใต้รักแร้ยังไงก็ต้องเพิ่มห่วงนะคะที่ต้องเพิ่มห่วงเพราะว่าเวลาเราใส่แล้วมันจะไม่รั้ง ถ้ากรณีที่คุณถักตามพี่เมย์ไหมเหมือนกันเลยนะแรงมือเหมือนกันเลยถักออกมาจนถึงตรงเชื่อมต่อรักแร้แล้วคุณต้องการเพิ่มขนาด ก็สามารถเพิ่มได้เวลาเพิ่มจุดที่เป็นใต้รักแร้ทั้งหมดจะเป็นจุดที่มันอยู่ตรงด้านข้างตัวนี้นะคะ คำนวณจากลายตัวนี้ลายทางแยก1ช่วงลายเนี่ยจะ2เซนถ้าคุณต้องการขยาย รอบอกออกมาอีก10เซนอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องเพิ่มใต้รักแร้ตรงนี้ข้างละ5นะคะ5ช่อง อีกข้างนึงก็ต้อง5ช่องเหมือนกันของพี่เมย์เพิ่มแค่2ช่องเพื่อให้เวลาใส่ตัวนี้มันจะสบายแล้วก็ไม่รั้ง จุดที่เพิ่มก็จะอยู่ตรงใต้แขนตัวนี้ EP 5นะคะจะเป็นการถักแขนเสื้อเวลาเราถักแขนเสื้อจุดที่เราต้องระวังก็คือจุดที่เรามีการเพิ่มตรงด้านหลังเราก็ไปดูว่าเราต้องการให้แขนเสื้อเราบานออกมาไหม ถ้าตรงข้างหลังนะคะมันมีการเพิ่มทั้งหมด4แถวพี่เมย์ก็จะถักลายทางแยกตัวนี้แค่2ลาย แล้วก็ตรงใต้รักแร้เนี่ย2ลาย แล้วเราก็ถัก วนรอบได้เลยแขนเสื้อเราก็สามารถกำหนดได้ตามชอบถ้าเป็นไหมเส้นเล็กอย่างเช่นไหมขนาดเส้นเบอร์16เนี่ยงานพลิ้วๆถักเป็นแขนบานๆออกมาก็สวยนะคะแต่อันนี้พอดีไหมมันเป็นเส้นใหญ่กว่าเบอร์18นิดนึงเป็นคอตตอนนมอะค่ะก็เลยเอาเป็นแขนสั้น EP 6นะคะเราจะย้อนกลับมาเพื่อถักคอเสื้อที่บอกว่าคอเสื้อถ้ามันกว้างเนี่ยไม่เป็นไร นะคะเราสามารถถักปรับขึ้นมาได้ถ้าเราต้องการคอเสื้อที่มันสูงกว่านี้เราก็สามารถเล่นลายได้นะคะเล่นลายลดหลัก ไปเรื่อยๆสูงขึ้นมา ลายมันจะค่อยๆสอบเข้า ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ พี่เมย์จะมีลงรายละเอียดไว้ในแต่ละ EP วิธีดูคลิปให้เข้าใจนะคะ แนะนำให้คุณดูคลิปให้จบ ทำความเข้าใจก่อน แล้วคุณจะสามารถปรับเป็นขนาดของตัวคุณเองได้ เสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพแล้วนะคะ หลังจากที่ถักเสร็จอัดคลิปเสร็จก็จะส่งคืนให้กับเจ้าภาพไปนะคะ เวลาเรารีดเสื้อตัวนี้ ถ้าไหมที่เรารีด ถ้าไหมที่เราถักนะคะ เป็นคอตตอนนะ ไม่ว่าจะเป็นคอตตอนเงา คอตตอนไม่เงา คอตตอนตีเกลียวไม่ตีเกลียว มันจะรีดได้สองด้าน แต่อย่าลืมว่าเนื้อคอตตอนเวลาเราเอาไปซักมันจะหด เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้คอตตอนในการถัก อย่าลืมเผื่อหดด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย หลังจากรีดออกมาแล้วมันได้105เซน พอเรารีดเนื้อมันจะหด หดลงมาประมาณ 3-4 เซน มันก็จะได้เป็นรอบอกประมาณ100เซน ถ้าเรารีดลายมันก็จะยืดออกมาด้วยเนื้อของคอตตอนหรือฝ้ายนะคะ แต่ถ้าไหมที่เราใช้ตรงนี้เป็นไหม summer เวลารีดห้ามรีดด้านนอก ให้รีดด้านใน เวลารีดก็รีดยืดลายด้านในเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าเป็นไหม summer นะ เนื้อมันเป็นอะคริลิก เวลาคุณมารีดข้างนอกอย่างเงี้ย งานคุณอาจจะขึ้นเงาแล้วมันจะไม่สวยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆที่บอกไว้ ถ้าสนใจถักเสื้อตัวนี้ พี่เมย์จะมีเขียนรายละเอียดไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เป็นอัลบั้มของ playlist ผังลายก็จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกัน คุณสามารถตามลิงก์ไปดูได้ ถ้าคุณดูผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์พี่เมย์ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ ทรงเสื้อจะใส่สบายๆนะคะ อันนี้เป็นแขนเสื้อ